สวัสดีค่ะ แกปปี้ค่ะ จากช่อง Inner Truth นะคะ วันนี้จะเป็น Challenge พูดหน้ากล้อง สามสิบ วันนะคะ นำทีมโดยมาดามยุ้ยห้องดาวลูกไก่ ส่วนผู้นำเสนอวันนี้คือแกปปี้ห้อง Arcturians ค่ะ เป็นชาวดาว Arcturians นะคะ ภารกิจแรก ก็วันนี้นะคะ โจทย์ โจทย์จากมาดามยุ้ย day ที่ ยี่สิบห้า แล้วเนาะ อ่ะ วันนี้ขอให้ทำ Content สำหรับช่องไม่จำกัดเวลาให้เอาคลิปจากช่องมาแปะได้เลย ขอแบบจึ้งๆ แตกต่างจากคลิป Challenge ที่เคยทำ สื่อสารกับ Higher Self ก่อนทำจะดีมากก็คือ นี่ค่ะ <coughs> แบบจึ้งๆ ก็คือแบบสาวออฟฟิศเลยนะคะวันนี้ <laughs> ก็คือไม่เคยอยู่ moment นี้นะคะ ปกติจะเป็นคนที่แบบโลดโผนตะลุตะละตะเลาก็วันนี้ก็จะเป็นอ่ะเรียบร้อยนะคะ เป็นสาวออฟฟิศนะคะ เป็นจริง เป็นจริง เป็นจังนะคะ อ่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อืม เดี๋ยวขอไล่ขึ้นพลังงานเสียงเพื่อยกขึ้นสนามพลังการสื่อสารของแกปปี้และห้องนี้ขึ้นสู่สนามพลังแห่ง Angel นะคะ ขอซ่อมเสียงสักครู่นึงนะ ค่ะ โอเคค่ะ ก็ Content วันนี้นะคะ คือ เอาใหม่นะ <laughs> เอาใหม่นะ เอาใหม่นะคะ อ่ะ ทำ Content สำหรับช่องไม่จำกัดเวลานะคะ โอเคค่ะ ก็ช่องของแกปปี้นะคะ ก็จะเกี่ยวกับการแบ่งปันความรู้ในการก้าวข้ามบททดสอบของชีวิต ในการตื่นรู้ไม่ว่าจะเป็นการเยียวยา การทำ trauma healing การยกระดับคลื่นความถี่ และการก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆในชีวิตนะคะ ตั้งแต่ การตื่นรู้มาว่าเราเจออะไรมาบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายพลังงานสายจิตวิทยาหรือสายจิตวิญญาณนั่นเองนะคะ ก็ วันนี้จะมาพูดเรื่องว่า เอ่อ ทำไมนะคะ ทำไมเราถึงต้อง ทำไมถึงต้องออกมาเผยแพร่นะคะ จริงๆก็เป็นหนึ่งในภารกิจที่จะต้องให้ความรู้กับผู้คนในสิ่งที่ตัวเองได้ผ่านประสบการณ์มาด้วยตัวเองจริงๆนะคะ โดยที่ไม่ใช่เอาความรู้ของผู้อื่นมาเผยแพร่นะคะ ส่วน ก็การนำเสนอก็จะเป็นแนวที่เราก็จะดูดูตัวเองไปด้วยเรื่อยๆอะค่ะว่า เราพัฒนาไปถึงไหนแล้วในการสื่อสารของเราเนี่ยมีขั้นตอนการพูดที่มันโอเคขึ้นไหมนะคะ มันเป็นการสื่อสารที่มันอยู่ในคลื่นความถี่ที่ดีไหม หากเราเจอสิ่งใดในระหว่างการเดินทางของเราการแบ่งปันของเราออกไป ซึ่งมันอาจจะไม่ถูกต้อง แต่มันดีที่สุดณเวลานั้นแล้วนะคะ เพราะว่ามันไม่มีสิ่งใดที่ ดีที่สุดของที่สุดจริงๆ เพราะคนที่อยู่ในคลื่นความถี่ระดับสูงก็ยังต้องเดินทางไปต่อ เพราะฉะนั้นเรานะคะ ไม่ว่าสิ่งใดเราจะเคยทำผิดพลาดในอดีต ในการสื่อสารออกไปก็คือให้อภัยทั้งตัวเองนะคะ และผู้อื่นนะคะ ในการสะท้อนกันไปมาในการสะท้อนอัตตา เพราะอะไรคะ เพราะทุกคนต้องมีการตื่นขึ้นมาในการยกระดับจิตแต่ละขั้นตอนขึ้นมานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องผ่านประสบการณ์มาหมดนะคะ จากการให้ความรู้ แต่ละชั้นแต่ละชั้นแต่ละชั้นเราอาจจะเคยเป็นแสงปลอม เราอาจจะเคยเป็นแสงจริง เราอาจจะเคยเป็นมืดเป็นสว่าง เพราะแต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องเดินทางสายกลางอยู่ดีนะคะ ก็คืออยู่ตรงกลางไม่มืดไม่ทั้งสว่าง เพราะเราเคยเป็นมาหมดทุกอย่างแล้วนั่นเองนะคะ ก็ วันนี้ก็จะสื่อสารว่าทำไมเราถึง ต้องเอ่อต้องทำ shadow work ต้องกลับมาที่ตัวเองทำไมเราถึงต้องทำการเรียนรู้อัตตาตัวเองทำไมเราถึงต้องทำการให้อภัยทำไมเราถึงต้องทำการเดินทางทางด้านจิตวิญญาณนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่ให้เราเป็นเหยื่อในชีวิตตัวเองค่ะ นะคะ เพราะว่าก่อนที่จะเข้ามาก่อนที่จะเข้ามาในเส้นทางการตื่นรู้นะคะ เคยคิดว่าตัวเองเป็นเหยื่อของชีวิตค่ะ เคยคิดว่าทำไมฉันถึงต้องเป็นผู้ถูกกระทำ ทำไมเขาต้องทำกับฉันแบบนี้ ทำไมเพื่อนต้องคิดกับฉันแบบนี้ ทำไมคนรักต้องทำกับฉันแบบนี้ ทำไมฉันต้องเจอแต่สิ่งแบบนี้ ทำไมถึงเจอแต่คนเอาเปรียบ ทำไมถึงเจอแต่แบบนี้ ทำไมชีวิตฉันถึงเจอผลกระทบเรื่องการเงินนะคะ ทุกๆอย่างนะคะ เราคิดว่าเราเป็นเหยื่อในชีวิต ก็เลยมาถึงจุดจุดหนึ่งที่เป็น Dark Night of the Soul ก็คือจิตวิญญาณเจ็บปวดมากๆ เพราะเราโฟกัสแต่สิ่งที่เราโดนกระทำ เราเลยคิดว่าเราเป็นเหยื่อของชีวิต หากเรา ตื่นขึ้นมารู้ ตื่นขึ้นมาเห็น ตื่นขึ้นมามองจริงๆแล้วอะค่ะ เราจะพลิกสถานการณ์จากการเป็นเหยื่อ กลายเป็นผู้เล่นชีวิต เป็นผู้มองดูชีวิต และเราทำให้สิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นปมเป็นเหยื่อของเราอะค่ะ มาเป็นความสนุกสนานในเป็นภารกิจของเราได้ เพราะเราจะมองเห็นว่าเฮ้ย ในอดีตเราก็ไม่ใช่โอ้โห สาวสวยนางงามกุลสตรีไทยที่เราจะแบบว่าเป็นผู้ดีผู้รากมากดีมาแต่เกิดนะคะ เรามีด้านมืดเหมือนกันค่ะ มีจุด dark เหมือนกันนะคะอาแกจะยกตัวอย่างอย่างหนึ่งนะคะ ยกตัวอย่างไหนดีอือฮึอ่ะ ยกตัวอย่างเราโดนกระทำเรื่องความรักนะคะ อย่างทำไมเขาถึงเอาเปรียบเรา ทำไมเขาถึงทิ้งเราไป ทำไมเขาถึงเงียบไป ทำไมเขาถึง ควบคุมเรา manipulate เรา ทำไมเขาถึง gaslighting เรา ทำไมเราถึงเจอแต่ narcissist นะคะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าเป็นพลังงานนะคะ เป็นคลื่นความถี่ของเราเองที่ดึงดูดเข้ามา ให้เราได้เยียวยานะคะ จะไม่มีสิ่งใดที่เข้ามาในชีวิตเราโดยที่เราไม่มีสิ่งนั้นในตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านมืดด้านสว่างด้านกลางด้านดีด้านสีเทาสีม่วงเราจะมีมันในตัวเราหมดทุกคนมีทั้งเหรียญทั้งสองด้านในตัวเอง เพียงแต่เราพยายามที่จะกลบเอาไว้หรือจะไม่มองมันและทำให้เล่น เพราะว่าการเล่นเป็นเหยื่อในชีวิตอะค่ะมันง่ายที่สุดแล้ว เพราะว่าเราไม่ต้องลุกขึ้นมาเยียวยา ไม่ต้องลุกขึ้นมามองเห็นความจริง ไม่ต้องลุกขึ้นมารักษาตัวเอง มันเลยง่ายกับชีวิตที่สุดที่จะเป็นให้ตัวเองเป็นเหยื่อทำไมฉันต้องเจอแบบนี้ทำไมแบบนี้มันง่ายกว่าค่ะ แต่การที่เรากล้าที่จะลุกขึ้นมามองมันใหม่ทำไมฉันถึงต้องเจอเป็นเราเองไหมที่มีความคาดหวังในเรื่องความรัก เป็นเราเองไหมที่ควบคุมอยากให้ความรักเป็นแบบนี้ เป็นเราเองไหมที่คาดหวังให้โลกภายนอกมองเราแบบเฮ้ยฉันมีแฟนดีนะฉันก็มีแฟนเหมือนคนอื่นบ้างเหมือนกันนะ แต่ไม่เคยกลับมาที่ตัวเองว่าจริง ๆ แล้วอะการอยู่กับตัวเองให้เก่ง การรู้จักตัวเองมากๆ มันดีแค่ไหน เพราะทุกคนนะคะก็จะตามโซเชียลตามแบบโลกภายนอกใช่ไหมคะว่าเธอต้องมีคู่สิ ต้องแบบนี้สิ คู่ก็ต้องแบบว่าต้องอยู่ในบรรทัดฐานทางสังคม แต่เราลืมไปว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องการจริง ๆ หรือเปล่า สิ่งที่หัวใจเราต้องการจริง ๆ หรือเปล่า เราไม่เคยฟังหัวใจตัวเอง แต่เราจะมองแต่โลกโซเชียลภายนอกว่าเขาต้องมีนะ เราเองก็ต้องมีบ้างสิ แต่ถามตัวเองหรือยังว่าเราพร้อมหรือยังอะค่ะ เพราะบางครั้งเราไม่ได้พร้อมเลย เราอาจจะไม่ได้ชอบ relationship นี้เลยก็ได้ แต่แค่สังคมบอกว่าเฮ้ยเขาดีอะเราต้องมีเขาในชีวิตเพราะเขาดูดีอะแต่ไอสิ่งที่คำว่าดูดีเนี่ยนะคะมันอาจจะแถมมาด้วยแบบโอ้โหปมหลาย ๆ อย่างที่เราต้องซึมซับมา เรายังไม่รู้ว่าอะไรที่มันอยู่ใต้พรมของชีวิตเขาแม้แต่ชีวิตเราเองเรายังไม่รู้ว่าอะไรอยู่ใต้พรมชีวิตเราเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การทำ shadow work การเยียวยา การกลับมาที่ตัวเอง การพลิกสถานการณ์ การไม่มองตัวเองเป็นเหยื่อ การกลับเข้ามาภายใน เนี่ยแหละค่ะ คือจะเป็นสิ่งที่จะแบ่งปันในช่องช่องนี้ต่อไปนะคะ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้คนมากมายนะคะ ถึงจะแค่คนหนึ่งก็ดีใจแล้วค่ะ ถึงจะไม่มีเลยก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราถือว่าเราได้แบ่งปันออกไป แล้วก็เป็นสิ่งที่เราเจอมากับตัวเองจริง ๆ ค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับ challenge นี้ ขอบคุณชาวดาวลูกไก่ค่ะ ขอบคุณค่ะ